ที่คุณเห็นตรงนี้นะครับไม่ใช่ฉากประกอบหนังเรื่องอังกอร์นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาตั้งแคมป์นะครับแล้วก็คั่วกาแฟให้เพื่อนๆได้ดูกันครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ผมก็ยังไม่เคยใช้ครับแล้วก็จะมาคั่วครั้งแรกกับเพื่อนๆเลยนะครับว่ากาแฟจะเป็นยังไงบ้างนี่คือเม็ดกาแฟครับของห้วยซ่านนะครับก็คือเป็นโซนดอยช้างนะครับเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมจะมาทำกาแฟกินแบบสไตล์แคมป์อุปกรณ์ก็จะมีตัวเรียกว่าตัวคั่วแล้วกันดรัมคั่วปกติเนี่ยเวลาคั่วเนี่ยผมจะใช้เครื่องใหญ่ที่เป็นเครื่องแบบสำหรับแบบธุรกิจซึ่งก็จะมีเซตโปรแกรมเซตอะไรได้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาซ้ำๆกันแต่ว่าตัวนี้ต้องบอกว่ามันก็จะมีปัจจัยเรื่องอากาศภายนอกทำให้การคั่วเนี่ยอาจจะไม่ได้ smooth ซึ่งเราก็ต้องลองไปด้วยกันครับว่ามันจะสามารถ control ได้ในระดับไหนเนาะ โอเคสี่สิบกรัมนะครับส่วนอุปกรณ์เนาะนอกเหนือจากตัวคั่วก็จะมีตัวเตาแก๊สนะครับใช้เป็นแก๊สกระป๋องแค่นี้เองเพื่อนๆสามารถคั่วกาแฟได้เลยส่วนตัวนี้เนี่ยผมเห็นมีขายเนี่ยก็หลักพันสองพันสามพันประมาณนี้ครับก็หาซื้อได้ง่ายๆเลยนะครับโอเคเราก็จะเทลงไปเลยมันจะมีช่องเปิดอยู่อย่างนี้อ่าเห็นไหม ใส่เข้าไป แล้วก็ต้องปิดด้วยนะถ้าไม่ปิดมันจะหกหมดนะครับ โอเคแล้วก็เปิด นี่ อันนี้ลองต้องลองดูแก๊สเนาะการคั่วกาแฟโดยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะใช้ความร้อนจากตัวดรัมเนี่ยเหล็กหล่อครับส่งพลังงานเนี่ยความร้อนเข้าสู่เมล็ดเมล็ดมันก็จะค่อยๆสุกครับแล้วก็ตัวถังเนี่ยมันจะเป็นระบบปิดเนาะซึ่งก็จะมีระบบ Air Flow ก็คือดูดอากาศออกไปนะครับบางส่วนแล้วก็ทำให้ความร้อนเนี่ยมันเสถียรแต่ว่าไอ้ตัวตะแกรงที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นรูๆเยอะฉะนั้นเวลาลมมันผ่านเนี่ยมันก็จะเอาความร้อนหายไปเลยผมมองว่าการทำกาแฟโดยเครื่องนี้เนาะจะเป็นการให้พลังงานจากเปลวไฟโดยตรงมากกว่าความร้อนที่จากเหล็กเนี่ยผมว่าไม่มีเลยนะครับเป็นจากไฟโดยตรงเนาะ โดยปกติเราจะใช้เวลาคั่วเนี่ยประมาณ เก้าถึงสิบสอง นาทีสำหรับเครื่องคั่วทั่วไปแต่ผมคิดว่าเครื่องนี้อาจจะใช้เวลานานกว่าเนาะเพราะว่าความร้อนมันไม่ได้สะสมเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะใช้เวลาในการคั่วหม้อนี้กี่นาทีครับแล้วก็มันจะกินได้ไหม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการคั่วกาแฟเนี่ยคั่วเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่นิยมเอามากินเลยนะเขาจะปล่อยให้มันคายแก๊สก่อนประมาณ สองถึงสาม วันนะครับถึงจะกินได้แล้วก็ช่วงที่อร่อยที่สุดก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังคั่วเนาะแต่ก็ไม่ใช่ว่าคั่วเสร็จแล้วจะกินไม่ได้เลยนะก็กินได้แต่รสชาติอาจจะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ
A few moments later.
และแล้วก็ผ่านมาแล้วนะครับ ยี่สิบ นาทีผมคิดว่ากาแฟของผมนะครับใกล้จะได้แล้ว เราจะเริ่มได้กลิ่นครับบัวชาร์ปหรือเปลือกกาแฟเนี่ยครับก็จะเริ่มหลุดร่อนออกมาอาจจะเห็นบ้างเนาะแล้วจริงๆก็จะมีเสียงแครกเป็นเสียงแตกของการที่ตัวอุณหภูมิน้ำในเมล็ดมันถึงจุดเดือดซึ่งพอมันเข้าแครกเนี่ยแสดงว่าเมล็ดเนี่ยเริ่มสุกแล้วฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบเลยครับว่าถ้าเกิดแครกแรกเราเอาออกเลยก็จะเป็นกาแฟคั่วอ่อนทิ้งอีกแป๊บนึงก็จะเป็นคั่วเข้าค่อนข้างกลางละพอเป็นได้ยินเสียงแตกครั้งที่สองหรือแครกสองเนี่ยกาแฟก็จะเข้าสู่คั่วกลางเข้าคั่วเข้มละฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะคั่วแค่ประมาณแบบอ่อนไปไปกลางแล้วกันเนาะก็คิดว่าน่าจะใกล้ได้แล้วครับ ส่วนเสียงแคลกเนี่ยมันจะได้ยินเบาครับเพราะว่าเราใส่กาแฟน้อยมากๆเลยแล้วก็ตัวเสียงของดรัมเนี่ยค่อนข้างดังนะครับอันนี้เราจะได้กลิ่นชัดมากเลยนะครับ ได้แล้วแหละผมว่าได้แล้วเอาให้สุกแล้วกันอย่างแรกปึ๊บ ปิดแก๊สแล้ว ปึ๊บอ่าคราวนี้เราก็ปล่อยให้ cooling ครับนิดนึงถ้าเกิดเรามีพัดลมเราก็จ่อได้เลยเพื่อให้เมล็ดกาแฟหยุดการ develop หรือว่าหยุดการคั่วนะครับให้มันเย็นลงหรือถ้าใครไม่มีก็อาจจะเทใส่ตะแกรงแล้วก็ร่อนๆๆๆให้มันเย็นเร็วๆแต่ผมเชื่อว่าไอ้ตัวนี้มันก็ cooling ได้อยู่แล้วเนาะนี่เลยเดี๋ยวเราจะใช้ moka pot ตัวนี้เป็นตัวที่ยอดนิยมแล้วก็ราคาย่อมเยาที่สุดในการทำกาแฟแล้วแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ค่อนข้างว้าวก็คือได้ความเข้มสกัดโดยมีแรงดันนะครับได้ body กาแฟที่ชัดแล้วก็สะดวกด้วยพกพาง่ายเนาะ ปึ๊บอ่าโอเค คราวนี้ก็เอาเม็ดออกครับ เวลาคั่วๆนี่ต้องมองหลังนะระวังเสือด้วยนะครับเวลาอยู่ในป่า <laughs> เดี๋ยวเสือจะคาบไปโอเค นี่ เฮ้ยได้ นี่โอ้ยร้อนได้เลยเนี่ยสีคือแบบโอเคเลยนี่ไม่อยากจะโม้ <laughs> ฮ่าฮ่าฝีมือการคั่วนะครับก็ค่อนข้างสม่ำเสมอประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอีกนิดนึงก็จะมีแบบด่างๆบ้างเงี้ยครับแล้วก็บางเม็ดมันก็จะมีชาร์ปกาแฟหรือเปลือกติดอยู่บ้างซึ่งการคั่วแบบนี้มันก็จะเป็นปกติครับแต่ถ้าดูจากสีก็ผมว่าอันนี้ประมาณมีเดียมแล้วนะเกือบเกือบมีเดียมแล้วส่วนข้างในเนี่ยจะสุกหรือเปล่าต้องมาดูกันนะครับแต่ว่าสีโอเคเลย อืม โอเคครับดูแล้วเข้มข้นครับแต่รสชาตินี่สิหอมหอมจริงๆเลยหอมแบบเหมือนกาแฟแบบคั่วกับเครื่องทั่วไปเลยครับ
หอมจริงๆ
ร้อนครับ <laughs> ดีนะผมว่าก็ถือว่าได้ในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันของความพอใจเนาะคือผมมองว่าเครื่องคั่วไอ้ตัวนี้ก็สามารถทำกาแฟออกมาได้ดีแต่ว่าอาจจะต้องคั่วน้อยๆแล้วก็อาจจะต้องคอยหมั่นดูครับแล้วก็การวางอ่ะผมว่าให้มันวางโดนไฟให้มันทั่วกันเพราะว่าถ้าบางจุดที่มันโดนไฟแรงเกินอ่ะมันก็จะไหม้ก่อนทีเนี้ยรสชาติมันก็จะไม่ smooth ในแก้วอย่างเงี้ยครับก็ก็ถือว่าแจ๋วเลย เป็นยังไงบ้างครับกับการทำกาแฟง่ายๆตั้งแต่การคั่วจนถึงการทำ moka pot ก็เสร็จสิ้นในเวลาประมาณสัก สามสิบห้า นาทีครับก็สามารถทำกาแฟได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ อันนี้เป็นท่าบทที่แบบเท่ๆนะครับ
ชีวิตจริงเหรอฮะ
ชีวิตจริงก็